กราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับอยู่กับผม กล้า เอ็ดเวิร์ดโตนิวเกต ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็ได้ฟาร์มโดยใช้ auto click ทั้งหมด ห้าสิบล้านสามแสน เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบหกแล้วก็จะทางการสุ่มผล ถ้าได้ผลดีเดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้ใน storage ซึ่งเราก็ไปกันเลย วี่ สปีดไม่ทำงานเลย แล้วก็ทำการซื้อเรือ เรือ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  เอาเรือปลาหยุด ไปแล้วกัน สวัสดีเรือประยุทธ์ แล้วก็ทำงานเงี้ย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 ไปเลยแล้วจากนั้นก็ใช้ Starburst Stream ระหว่างทางเดิน วี ตื้อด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 ื้อ ตื้อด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 ื้อ เออ อ๋อนั่นไง ตอนนี้เรือไป อยู่ ฮือ ฮือตกตกตก ตกตาย แล้วทำงานเงี้ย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  Starburst Stream อืมแล้วเกาะสุ่มผลมันอยู่ไหนเนี่ย จังหวะนี้ครับพบคนหลงทางหนึ่ง อี เอ โคตรจะหลงทาง หลงทางโอเค หลงทางแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็จะวิ่งตอนเรือไปเยอะไปตรงนี้ แล้วเราก็ทำการวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งไปหาเกาะสุ่ม เกาะสุ่มผลน้อยนั่นครับ อืม ตื้อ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  เตะต่อยตูม ตูม แคปล็อกเอาไว้ ชุบชุบชุบอ้าตาย ตายแมวพิวชวิงชวิง ชวิง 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 ชวิงโซรุเสร็จแล้วก็ทำการถึงเกาะสุ่มผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการไปสุ่มผล แรนดอมฟุตตี้มี ว้าวเขาจะสุ่มผลนะอย่างแรกนะทุกคนนะ Starburst Stream ไทเอนี่ก่อน ชุบอืม แล้วก็สุ่มสุ่มรัวสุ่มรัวรัวรัว รัวจากรอนี้ครับห้าสิบล้านห้าสิบล้านสุ่มรัวแล้วดูความคืบหน้าตอนนี้กันโอ้ได้โอไปหู อาทุกคนได้ผลพระทุกคนนะผลพระแล้วก็สตอเรก ซอลสตอเลกคือโตะไว้ แอด เนี่ยได้มังฟุตมาแล้ว งอเท่เลยอะครับน้องๆได้ผล พระมาแล้วก็สุ่มรัวๆเลย รู้ไหมนายผมมากินคือผมใช้ผลโอ้ยผลสั่นในการฟาร์มนะ ผลสั่นสะเทือน ผลสั่นสะเทือน แล้วเราก็ทำการสุ่ม ตอนนี้เหลือแค่ผลบาริบาริ เท่านั้น
ตัวเล็กเลยเหรอ
พระ อืม ผลพระ เอ่อโอเคตอนนี้เราเหลือ
แล้วลูกมีหมาตัวใหม่
เหรอสามสิบห้าล้านทุกคนนะเราทำการสุ่มต่อเลยสามสิบห้าล้านที่เหลือ แล้วเราก็จะดูว่า
มานี่แล้ว
Light fruit fire fruit เอ็นเวเบอรี่ fruit gravity fruit gravity fruit เก็บเข้าไปผลกราวิกราวิ ผล gravity ผล gravity แล้วผมก็จะเอาไปแจกคนที่มาทันคอมเมนต์นะ ผลพระมันเยอะจังเลย อู้เก็บได้ทั้งหมดสามผลเหรอ ก็จะเอาผลนี้ออกมา โอเค ไม่มีเราไม่ต้องเก็บหมดนี้ เพราะว่า ต่อ ต่อ ต่อรวดเลย ยิงยาวเลยจังหวะนี้ ยิงยาว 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 เพื่อทำการตามหาผลบาริบารินั่นเอง ผลบาริ เอาทุกคนนะเจอผลบาริบาริแล้วทุกคนนะ เราทำการเก็บผลบาริยาไปนะทุกคนนะ ซึ่งเราก็จะเหลือตังค์อยู่ยี่สิบล้านโคตรโชคดีอ่ะ เดี๋ยวอ้าวผล Little Dragon นะทุกคนนะเราก็จะทำการเอาผล Gravity ออกมาแล้วก็ทำการ S ผล Little Dragon เข้าไปนะ โคตรดวงดีจังหวะนี้ Gravity Gravity Fruit ไอ Starburst Stream ได้ผลนะทุกคนนะ เราก็จะสุ่มรัวเลยทุกคน สุ่มรัว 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 ดูที่ได้ผลอะไรเพิ่มบ้าง Barrier Fruit อีกผลหนึ่ง รู้ไหมทำไมผมไม่กิน ผมก็บอกไปแล้วไง ผมจะกินเฉพาะผลกุระ ปัง อู้ผลฟีนิกซ์ ผลโฟนิกแล้วก็อีกผลหนึ่ง ผลโมชิโมชิ โมจิ โมจิ ผลโมจิโมจิ ผลโมจิโดนฮาคริ ลับเบอร์ฟุส ผลโมจิก็มันก็เหมือนกับ อุ้ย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 โอ้โน อุ้ยอย่าตายอย่าทาทำตาย เดี๋ยวเราจะต้องออกไปเซิร์ฟปกติเพื่อเอาผลให้รัก ยูริ เดี๋ยวคนอย่าอย่าอย่าคิดอย่างนั้นยูริกะ ยูริเพื่อนผมชื่อยูชอบชอบเติมว่ายูริเข้าไป ไม่ใช่คนละยูรินะ ไม่ใช่ยูริชมรมนะ ตอนนี้นักเหลือเจ็ดล้านแล้วสุ่มได้อีกไม่กี่ผลแค่นั้นเอง เราจะหาผลที่แล้วก็ต้องที่สุดแล้วเอามา ก็ผมก็สุ่มได้อีกทั้งหมดเอ่อ หกผลนะหนึ่งผลสองผลสามผลสี่ผลห้าผลและผลสุดท้ายทุกคนนะ จะทำการ สังเวยผลไป ก็โอ้โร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 โอ้โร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 โชย ตูมผลท้ายปาก โอเปโอเปนามิ ผลโอเปผมก็ทำการแคปรูป ส่งไปให้เพื่อนของผม เจ้าผลไหนอ่ะบอกเพื่อนผมแต่เพื่อนผมเสียใจด้วยที่เพื่อนผมไม่สามารถจอยมาในเซิร์ฟนี้ได้ แล้วผมก็จะทำการ ถ่ายรูปทั้งหมดที่ได้มาให้ เพื่อนผมไปดูนะทุกคนนะอ่ะ ก็อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะทุกคนนะ ชีวิต มังค์ฟุตตี้ ฟรายเออร์ฟรุสตี้ เลเต เลเต ผลพระสามผลเยี่ยม ผลกลาวิตรีบาเรียบาริบาริ ผลบาริบาริ แล้วก็ผลสติงกี้สติงกี้โอ้สติงกี้โคตรเยอะมีเอ็มเวบูสโตแล้วก็โมจิดาร์กลาเบอร์แล้วก็ ฟินิก แล้วเราก็ทำการแคปรูปที่โคตรจะมหาศาล ซึ่งเมมผมก็ก็จะเต็มแล้วโอมสาวน้อย สาวน้อยนะ ผลพระอีกแล้วนะแม่สาวน้อย โอ้สิ้นสุดอย่างนี้ <gasps> โอ้ ดีนะไม่แคปนะ โอ้สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อยหมดแล้วนะแม่สาวน้อยนะซึ่งมันก็จะนำการเอาผลทั้งหมดมากองรวมกันดู ชุบ ปุ๊บ อืม ไม่ ไม่นะ ผลนั้นตามันหล่อนไปแล้ว อืมฟรายเออร์ฟรุสตี้อ่าฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  ฟิตสต็อปบังคับ ฟิตสต็อปเออสต็อปป้า โยนทิ้ง อย่างเท่บ้างโยนทิ้ง อัลลอฮ์เตอัลลอฮ์ เอ ฮังปีโลโซโยนรันเต โต รันเต อิมาเฮ อัมบัลลาเฮเบ อัมบัลลาเฮบอตูโรโตโรโต ทิ้งทิ้งทิ้งไม่สำคัญผลโมติก็ไหลลงไหลกลิ้งลงน้ำอย่างน่าสงสาร ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งบาเรียก็ทิ้งทิ้งทิ้งกาเวไตทิ้ง ไอฟุตทิ้งทิ้งผลพระทิ้ง ทิ้งทิ้ง ทิ้ง ทิ้งทิ้ง ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งให้หมดทิ้งให้หมดทิ้ง ทิ้ง โอ้ยโคตรเยอะเลยทิ้ง ทิ้ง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  ตอนนี้ผลกำลังต่อแถวต่อแถวแล้วทุกคนนะผลกล้าก็จะไปรวมกันตรงนู้นนะ ซึ่งผลโอเปรก็ ไปทางผลเทพนะทุกคนนะเพราะผลเทพส่วนใหญ่ก็จะไปทางนู้น ทิ้งทิ้ง ทิ้งดูนะทุกคน ทิ้ง จังหวะนี้ครับเหล่าไททันผลนะ มีผลพระเป็นส่วนประกอบด้วยแล้วก็มี ผลนำอู้จังหวะนี้ครับแม่ทัพใหญ่ก็บาเรียบาเรียเออไม่ใช่ผลบาเรียดิผลผลอะไรเนี่ยวิ่เต็มเลยวิ่กระโดดวิ่วิ่ ผลแสง จุ๊บจุ๊บ เก็บพระปัก เราจะมาทดสอบแล้วผมอยากสุ่มได้ผล ผลเควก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  ผลเควกเควกผลเควกเควกกันเลยทีเดียวเชียว แล้วเราก็ทำการเอ่อ แกปปะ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  ว้า ผมอยากรู้ว่าผลพระมันโหดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผลบาริบาริด้วย ผลบาเรียแล้วผมก็จะทำการสุ่มให้ได้ผลกูระ ผมจะลองกินจะดูสักหน่อย นักชิมผลแห่งเมืองแห่งเกม นักชิมผล ตอนนี้ครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเวียนเทียนกันนะขบวนแห่ขันหมากทุกคนนะ ผลบาเรีย เออ ทิ้ง ทิ้ง เออตายไปซะ แล้วก็จะมีผลพระซึ่งเราก็จะเก็บผล ผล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 ตอนนี้เรามีผล ผล สามารถเก็บฟุตตี้ได้ทั้งหมดแต่เราก็จะทำการ อ่าเก็บฟุตตี้ผลหนึ่งได้ไหม ไม่ได้นะมันเต็มนั้นทุกคน ก็จะทำการทิ้งบนพระไปตาม ยถากรรม ของมัน ปล่อยให้มันไปตามกรรม ที่มันนะได้ก่อไว้ ในชาติปางก่อนนะโยมนะโยม บาริบาริฟุส มันจะโหดหรือไม่โหดผมก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ เออชีสัตว์คายตัว ถ้าเกิดมันมีผล เอ่อควิกควิก ผลควิกควิก ผลเควกอะไร ผลหนวดขาวนะ ถ้ามันมีดรอปอยู่แล้วผม คือเมื่อกี้เห็นมันแบบ สไลด์ลงทะเลอย่างน่าสงสาร ซึ่งก็จบสำหรับคลิปนี้ทุกคนบาย